สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ พอดีพาคุณยายไปทำบุญที่วัดนะคะ ก็มาเจอต้นสร้อยอินทนิลค่ะ สวยงามมากก็เลยนำเอามาฝากกันนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้เลื้อยแล้วก็มีทรงพุ่มทำทรงพุ่มได้สวยนะคะ ก็จะกลายเป็นม่านเป็นระแนงแล้วก็ใช้คลุมหลังคาได้นะคะ กันแดดกันร้อนได้ แล้วก็ในประโยชน์ที่ได้รับการวิจัยแล้วก็น่าเชื่อถือก็คือว่าเขาสามารถที่จะมีคุณสมบัติในการดักจับฝุ่นละอองเล็กนะคะ ที่เป็น PM สองจุดห้า ได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่ามีกิ่งก้านใบที่หนาแน่นแล้วก็ช่วยในการฟอกอากาศสูดดูดซับฝุ่นละอองขนาดเล็กต่างๆนั่นเองค่ะ จะเห็นเป็นความเขียวชอุ่มนะคะ ก็นี่เองที่จะเป็นตัวช่วยคายก๊าซออกซิเจนออกมา ก็เหมือนกับเป็นเครื่องฟอกอากาศแบบธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปเสียเงิน ค่าไฟอะไรอีกเลยนะคะ แล้วก็ยังมีความเขียวชอุ่มร่มรื่นให้กับผู้คนได้ค่ะสร้อยอินทนิลก็จัดอยู่ในวงเหงือกปลาหมอนะคะ อาเซนทาเซอีค่ะ ชื่ออื่นก็มีนะคะ ย่ำแย้ก็ทางพิษณุโลกหรือว่าอุตรดิตถ์เรียกกัน ช่ออินทนิลก็จะเป็นทางกรุงเทพ น้ำผึ้งก็จะเป็นทางจังหวัดชลบุรี คายก็จะเป็นทางปัตตานี ปากกาก็จะเป็นของยะลาเรียกกัน ช่อหูปากกาเนี่ยจะเป็นทางภาคใต้เลยนะคะที่เรียกกัน มีถิ่นกำเนิดจากอินเดียตอนเหนือนะคะ แล้วก็ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พม่า แล้วก็ไทยเรานี่ก็คือพบตามที่โล่งชายป่าหรือว่าป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะ เป็นไม้ประเภทไม้เถาเนื้อแข็งขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถที่พาดเลื้อยไปถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะคะ ลักษณะเถากลมนะคะ เปลือกเถาจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีร่องตื้นๆ ลอกเป็นสะเก็ดได้ถ้าเกิดว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงกันตรงกันข้ามนะคะ เป็นรูปหัวใจ แล้วก็หรือเป็นแบบไข่กว้าง ปลายใบจะเรียวแหลมนะคะ โคนใบมนเว้าเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ขนาดกว้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรอะค่ะ กว้างยาวนะคะ แผ่นใบจะเรียบหนา แล้วก็หลังใบจะมีขนสากแข็งระคายมือนะคะ ก็เป็นคุณสมบัติในการช่วยดูดซับ แล้วก็กรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก ให้มาติดอยู่ที่ใบนะคะ ตัวดอกของสร้อยอินทนิลจะมีลักษณะคล้ายกับดอกลางจืดนะคะ การออกดอกจะเป็นช่อออกที่ปลายยอดหรือปลายกิ่ง แล้วก็ห้อยลงมานะคะ ระยะสวยงามเชียวค่ะ สีจะเป็นม่วง แล้วก็แกมสีน้ำเงิน หรือเป็นฟ้าอ่อนๆ ไปจนสีเข้มขึ้นนะคะ ช่อดอกก็จะมีน้ำหวานแล้วก็ กลุ่มของแมลงมดก็จะมาชื่นชมกันเยอะมากนะคะ ในที่นี้ก็ต้องระวังเด็กด้วยนะคะ ด้านสรรพคุณสมุนไพรนะคะ ก็จะใช้ทั้งรากใบแล้วก็ทั้งต้นนะคะ ต้มน้ำดื่มบำรุงร่างกาย เป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะ แก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ยาขับปัสสาวะ หรือว่าเป็นแก้ฟกช้ำนะคะ พอกแผล แก้อักเสบได้ สำหรับใบก็จะนำมาใช้พอกแผลสดนะคะ หรือว่าช่วยห้ามเลือดได้นะคะ ถ้าเกิดนำมาตำคั้น เอ่อ เอาน้ำพอกก็จะแก้โรคผิวหนัง ผื่นคันเป็นหูดนะคะ หรือว่ามีอาการบวมอักเสบติดเชื้อได้ด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ก็ใช้เมล็ดแล้วก็ปักชำด้วยการตัดกิ่งก้านเพียงสองข้อก็สามารถที่จะนำไปปักชำต่อได้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ปักชำในน้ำหรือปักลงดินได้เลยนะคะ ความนิยมเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นซุ้มโปร่งหรือว่าซุ้มบังแดด ใช้เป็นกำแพงธรรมชาติก็สวยงามเชียวค่ะ เพราะว่าดอกไม้เวลา เอ่อ ห้อยย้อยลงมาก็จะดูสวยมากค่ะ ถ้าสนใจก็ลองหามาปลูกกันไว้ดูนะคะ ใครมีข้อมูลดีๆอยากจะแบ่งปันก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คราวหน้าจะลองเอารางจืดนะคะ ก็เป็นไม้คล้ายกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ คราวหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ